มาดูข้อดี 7 ข้อของ Redmi 9 ทำไมคุณจะไม่ซื้อ 1. ราคาไม่สูง ตอนนี้ราคาปัจจุบันจะอยู่ที่ 3,999 บาท จะได้รุ่นแรม4 กิก รอม 64 กิก ซึ่งราคาในช่องทางออนไลน์จะอยู่ที่ประมาณ 3,500 3,600 อยู่ที่ราคานี้แหละ แล้วก็ถ้าบางช่วงมีโปรนะ อาจจะหาได้ในราคาประมาณ 3,200 บาทกันเลย ถูกมาก 2. ได้หน้าจอความละเอียดแบบ Full HD Plus หน้าจอขนาดใหญ่ 6.53 นิ้ว มาพร้อมกับกระจก Corning Gorilla Glass 3 ในเรทราคานี้นะ ต้องบอกว่าไม่มีรุ่นไหนที่กล้าให้หน้าจอความละเอียดสูงขนาดนี้เลยนะครับ เต็มที่ HD Plus เท่านั้น แต่ Redmi 9 ให้ Full HD Plus เอากับเขาสิอ่ะ 3. แบตให้มาเยอะถึง 5,020 มิลลิแอมป์เล่นกันนานๆ แบตอึดๆ ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C รองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ ให้มาเต็มที่แบบไม่มีกั๊กกันเลยนะครับ น่าเสียดายตรงที่อะแดปเตอร์ที่ให้มาในกล่องจะจ่ายไฟแค่ 10 วัตต์ ไม่งั้นความโหดน่าจะเพิ่มไปมากกว่านี้ นี่กะจะไม่ให้พื้นที่แบรนด์อื่นบ้างเลยเหรอครับ 4. เล่นเกมได้อย่างไหลลื่น อย่าง ROV Free Fire เรียกว่าปรับสุดได้สบายๆเลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างของเกม ROV และ Free Fire กันนะครับ
Triple kill.
ส่วนเกม PUBG ก็สามารถปรับความละเอียดได้ถึง HD เลยนะ นี่ราคา 4,000 นะ ปรับได้ถึง HD แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ในส่วนของเกม Ark Survival ถ้าปรับต่ำแล้วก็เลือก Resolution สูง ก็สามารถเล่นได้แบบไหลลื่นสบายๆเลยนะครับ
ดูเล่นก็สบายเลยนะครับ นี่ดูดิ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ อิชอิชอิช เลยโอ้ย ติดพิษอ่ะ ไม่ติด ตัวเดียวสู้อยู่แล้วตัวเดียวสู้อยู่แล้ว
5. มีแอปบันทึกหน้าจอที่มากับตัวเครื่อง แถมความสามารถนี้เท่ากับรุ่นสูงๆเลยนะ สามารถบันทึกภาพแบบ Full HD Plus ได้ สามารถเลือก bitrate สูงสุดได้ 40 เมกะบิต per sec สามารถตั้งให้บันทึกเสียงเฉพาะในเกมก็ได้ อะไรจะมีมาให้พร้อมขนาดนี้ 6. กล้องหลังมีมาให้มากถึง 4 ตัว จะมีกล้องหลัก มีเลนส์วาย มีเลนส์ macro แล้วก็มีเลนส์วัดชัดตื้นชัดลึกเอาไว้ถ่าย portrait ราคานี้นะ แบรนด์อื่นให้มาเต็มที่ก็ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ 7. อุปกรณ์ในกล่องก็ให้มาพร้อมใช้งาน มีทั้งหน้าจอที่ติดฟิล์มกันรอยมาแล้ว แล้วก็มีเคสซิลิโคนแถมให้ เรียกว่าเวลาเราซื้อเครื่องมาก็พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ไม่ต้องไปวิ่งไปหาซื้ออะไรมา ยกเว้นแต่หูฟังนะครับ <laughs> อันนี้หูฟังไม่มีแถมไม่ต้องไปคิดมากนะ เอาเป็นว่าให้สเปคมาขนาดนี้ แต่ไม่มีหูฟังมาให้ไม่เป็นไรใช่ไหม <laughs> และนี่ก็คือ 7 ข้อที่ทำไมคุณจะไม่ซื้อ Redmi 9 นอกจากคุณจะมีงบมากกว่านี้ และจะซื้อรุ่นที่สูงกว่านี้เท่านั้น <laughs> เคยมีน้องๆพิมพ์มาบอกว่าอยากได้นะครับ แต่ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีเงิน เดี๋ยวขอรอเก็บเงินก่อน เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้มียอดวิวถึง 500,000 เดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าทุกๆ 500,000 วิว เดี๋ยวนะเดย์แจก 1 เครื่อง ถ้ายอดวิว 1 ล้านก็แจกเป็น 2 เครื่องนะครับ ถ้ายอดวิว1,500,000 ก็จะแจกเป็น 3 เครื่อง สุ่มแจกเครื่องละ 1 คนนะ <laughs> ไม่ใช่ 1 คนได้ 3 เครื่องนะ ก็จะนับยอดวิวตั้งแต่วันที่ลงคลิปถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ก็คือสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็นะเดย์จะเป็นคนสุ่มแจกเอง เพิ่มเงื่อนไขอีกนิดนึง จะให้ร่วมสนุกเฉพาะคนที่กดติดตามช่อง Green Apple Online เท่านั้นนะครับ และในช่องคอมเมนต์ที่จะร่วมสนุกให้พิมพ์มาแค่ Redmi 9 พร้อมกับชื่อสีที่อยากได้เป็นภาษาไทยเท่านั้น เช่น Redmi 9 สีม่วง Redmi 9 สีเขียว หรือ Redmi 9 สีดำเทา แบบนี้เท่านั้นนะครับ อย่าพิมพ์มาอย่างอื่นนะ อย่างอื่นนี่ไม่ให้นะ <laughs> ส่วนถ้าใครจะพิมพ์มาทักทายก็สามารถพิมพ์มาได้ปกตินะครับ เม้มแรก เม้ม1 เม้ม2 พิมพ์มาได้เลยพิมพ์ทักทายกันได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าจะร่วมสนุกกันให้พิมพ์ Redmi 9 แยกไว้อีกคอมเมนต์หนึ่งนะ และอย่าไปพิมพ์ในแบบว่าตอบกลับนะครับ เดี๋ยวนะเดมองไม่เห็นนะ ให้พิมพ์แยกต่างหาก ถ้าคอมเมนต์ไหนทำถูก เดี๋ยวนะเดจะไปกดหัวใจให้นะครับ และถ้าคลิปถึงตามกำหนดก็จะสุ่มแจกให้เฉพาะคนที่นะเดกดหัวใจไว้ให้แบบนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกันดูคลิปนี้เยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ